ประเทศเยอรมนี เรียกว่า Integration นะคะ Integration สวัสดีค่ะ ก็เจอกับนลิน German See นะคะ Hi Hello ก็วันนี้นะคะนลินก็จะมาแชร์ประสบการณ์นะคะว่านลินน่ะมาวีซ่าอะไรที่ประเทศเยอรมนีนะคะนลินมาวีซ่าแต่งงานนะคะ ก็ตามสามีมาที่ประเทศเยอรมนีนะคะ เพื่อนๆก็คงอยากจะรู้นะคะว่าต้องมีเอกสารอะไรนะคะ ก็คร่าวๆเลยค่ะ ก็คือสมัยนั้นนะคะนลินก็มาอยู่เยอรมันได้ประมาณ สิบเจ็ด ปีย่างจะเข้า สิบแปด ปีแล้วค่ะนะคะ ก็แต่งงานที่ประเทศไทยนะคะ ที่กรุงเทพนะคะ แต่ก็เอ่อแล้วก็พอแต่งงานแล้วนะคะ เราก็ได้ยื่นขอวีซ่าเพื่อติดตามสามีมาอยู่ที่ประเทศเยอรมนีนะคะ แต่ทุกคนคือกฎหมายใหม่มันออกมา ก็คือว่าใครที่จะมาอยู่ที่ประเทศเยอรมนีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวีซ่าแต่งงาน หรือว่าวีซ่าทำงาน ถ้าไม่เป็นพ่อครัวอะไรเนี่ยไม่เกี่ยวนะคะ แต่ถ้าอะไรอย่างเงี้ยมาอยู่นานๆน่ะ ก็ต้องเรียนภาษาเยอรมัน กฎหมายมันออกมาพอดี เราก็เลยไม่ได้ <laughs> ทำวีซ่าต่อนะคะ ก็เลยแบบว่ายกเลิก เพราะว่าเราต้องไปเรียนภาษาเยอรมนีก่อนนะคะ ก็คือเรียนกับสถาบันเกอเทอินสติทูตนะคะ ก็ขั้นพื้นฐานก็คือ อาร์ ไอ นี่แหละค่ะ อาร์ ไอ ใช่ไหมคะ อาร์ ไอ อาร์ วาย อาร์ ไอ รู้สึกจะ อาร์ วาย เอ้ยไม่ใช่ รู้สึกจะ อาร์ ไอ นะคะ ขั้นพื้นฐานนะคะ อาร์ ไอ นี่แหละค่ะ ก็นลินก็ทำนะคะ ก็เรียนอยู่ประมาณกี่เดือนนะ ก็ลืมอะค่ะ ลืมไปแล้วนะคะ แต่ถ้าวีซ่านะคะ ก็วีซ่าแต่งงานทุกคนต้องเรียนภาษาเยอรมนีที่ประเทศไทยก่อนนะคะ กับเกอเทอินสติทูตนะคะ เพราะว่าเป็นสถาบันได้รับการยอมรับจากสถานทูตเยอรมนีนะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็นที่ประเทศไทยหรือเยอะ เอ่อ ที่ประเทศเยอรมนีเช่นกันนะคะ ก็เรียนที่นั่นแล้วก็สอบที่นั่น แล้วก็ถึงจะยื่น วีซ่าแต่งงานได้อย่างแบบ เอ่ออย่างสมบูรณ์นะคะ อย่างสมบูรณ์แบบนะคะ นั่นแหละค่ะ พอเรามาอยู่ เยอรมนีแล้วใช่ไหมคะ เราก็ต้องเรียนต่อนะคะ เรียนต่อภาษาเยอรมนี R R เราเรียน อาร์ ไอ ที่ประเทศไทยแล้วใช่ไหมคะ แล้วเราก็มาเรียนต่อให้ได้ อาร์ สอง แล้วก็ บี ไอ นะคะ เพื่อ ทำตามกฎกติกาเยอรมนี เรียกว่า Integration นะคะ Integration นะคะ ก็คือ เราก็มาเรียนต่อนะคะ เพื่อ ทำตามกฎหมายนะคะ เพื่อในการขอวีซ่า ถาวรนะคะ วีซ่าถาวรก็คือ unbefristet Erlaubnis นะคะ unbefristet Erlaubnis นะคะ ก็ ถึงจะได้อยู่ตลอดชีวิตนะคะ อยู่ตลอดนะคะ ที่เนี่ยเขาจะพูดภาษาเยอรมนีนะคะ คนเยอรมนีเขาจะไม่ค่อยพูดภาษาอังกฤษกันนะคะ การทำงานกับ การทำงานที่ประเทศเยอรมนีก็คือจะพูดภาษาเยอรมนีล้วนๆเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ นั่นแหละค่ะปัจจัยสำคัญทำไมต้องเรียนหนังสือทำไมต้องนั่นต้องนี่ทุกคนมาที่นี่ต้องมีงานทำนะคะ เดี๋ยวไปดูเอกสารกันนะคะ
ก็เอกสารนะคะคำแนะนำในการขอวีซ่าเพื่อจดทะเบียนสมรสนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จากสถานทูตเยอรมนีนะคะ ก็ในการยื่นขอวีซ่านะคะ ก็จะต้องมีการแสดงเอกสารหลักฐานต่อไปนี้นะคะ ก็คือแสดงฉบับจริงพร้อมสำเนาสองชุดเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็หนังสือเดินทางฉบับจริงที่ยังมีอายุการใช้งาน พร้อมสำเนาสองชุดนะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะเพื่อนๆ แสดงหนังสือเดินทางเล่มเก่าที่ท่านเคยมีมา ถ้าใครมีก็อย่าลืมเอาพาสปอร์ตเล่มเก่าไปด้วยนะคะ มันก็จะ มีอะไรที่แบบว่าง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็ทีนี้ก็จะเป็นรูปถ่ายแบบไบ เอ่อ โอเมติกสองใบนะคะ รูปถ่ายแบบ biometric นะคะ เป็น เป็นสองนิ้วนะคะ เป็นสองนิ้วแบบหน้านิ่งนะคะ ถ้าใครลืมอย่างเงี้ยที่สถานทูตเยอรมนีก็จะมีการบริการนะคะ การถ่าย biometric นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อความชัวร์นะคะ เพื่อนๆต้องเตรียมไปหมดเลยนะคะ เอาไปให้ครบจะดีกว่านะคะ แล้วก็จะมีแบบฟอร์มขอวีซ่าประเภท National Visa นะคะกรอกข้อความครบถ้วนหนึ่งฉบับนะคะ ต้องการคำตอบทุกข้อโปรดแจ้งโทรศัพท์ เขาก็จะมีในลิงก์นี้หมดเลยนะคะ <coughs> แบบฟอร์มสำหรับวีซ่าเพื่อการพำนักระยะยาวในประเทศเยอรมนีนะคะ ก็จะแล้วก็จะมีหลักฐานการแจ้งขอทะเบียนสมรสมาตราที่ สิบสาม ย่อหน้า สี่ นะคะ ก็จะว่าด้วยกฎหมายครอบครัวใช้ชีวิตสมรส กับ สามี สามีภรรยาหรือว่าบุคคลเพศเดียวกันต่อสำนัก ทะเบียนเยอรมันตามมาตราที่เขากำหนดไว้นี่ก็ตามนี้เลยนะคะเพื่อนๆตามนี้เลยนะคะ หลักฐานต้องการ หลักฐานต้องมาจากสำนักทะเบียนเยอรมันโดยมีข้อความระบุชี้ชัดว่าคุณสมบัติ คุณสมบัติครบถ้วนที่จะขอ ทะเบียนสมรสใช้ชีวิตสมรสกับบุคคลเพศเดียวกันหรือสามีภรรยานะคะ หลักฐานดังกล่าวก็ จะสามารถ มีได้เมื่อศาล Oberlandesgericht นะคะ ก็เป็น Oberlandes ภาษาเยอรมนีนะคะ ก็ จะยากนิดนึงนะคะ นารินก็ไม่ขอแปลนะคะ ที่จะเกี่ยวข้อง ได้ตรวจสอบเอกสารขอยื่นตรวจสอบคุณสมบัติจะจดทะเบียนสมรสนั้นเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วต่อมาก็จะเป็นหลักฐานแสดงความรู้ภาษาเยอรมันขั้นพื้นฐานนะคะ ได้แก่ประกาศนียบัตรระดับ อาร์ ไอ นะคะ จากสถาบันวัฒนธรรมเยอรมัน หรือสถาบันเกอเทอินสติทูตนะคะ ที่มีอายุการใช้งานไม่เกินหนึ่งปีนะคะ ก็ปกติประสบการณ์ของนรินทร์นะคะ ก็ จะเรียนภาษาเยอรมันกับสถาบันเกอเทอินสติทูตนะคะ ซึ่งได้รับการการันตีแล้วก็สอบที่นั่นที่เดียวนะคะ แล้วก็สอบผ่าน แล้วพอเราสอบผ่านแล้วเราก็ขอ ยื่นเอกสารทั้งหมดที่เราจัดเตรียมไว้นะคะ แล้วก็โทรนัด แจ้งเตือนนะคะ <coughs> โทรนัดล่วงหน้านะคะ แล้วก็จะมีสำเนาหนังสือเดินทางของคู่หมั้นด้วยนะคะ ชีวิตคู่เพศเดียวกันหรือสามีภรรยานะคะ จุดประสงค์เพื่อไปอยู่ ด้วยกันสองชุดกรณีหมั้นหรือว่าชีวิตคู่เพศเดียวกันหรือว่าสามี ภรรยานะคะ ในประเทศเยอรมนีนะคะ คู่ของท่านต้องแสดงสำเนาใบอนุญาตให้พำนักในเยอรมนี Aufenthaltserlaubnis สองชุดนะคะ ก็คือ Aufenthaltserlaubnis ก็คือการขออนุญาตในการพำนัก อยู่ในประเทศเยอรมนีนะคะ แล้วก็ท่านจะได้รับอนุมัติวีซ่าเพื่อการจดทะเบียนสมรสในเยอรมนี ต่อเมื่อการสมรส ที่ไม่มีอุปสรรคหรือข้อขัดแย้งใดๆนะคะ ก็ทำกฎ กติกานี่ก็จะมาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ
ที่เราโทรไปนัดกับสถานทูตเยอรมนีนะคะ เราก็ต้องโทรไปล่วงหน้าก่อนนะคะ แล้วก็เวลาเราเดินทางไปที่กรุงเทพนะคะก็ระวังมิจฉาชีพด้วยนะคะเพื่อนๆ มิจฉาชีพจะชอบมา เดินป้วนเปี้ยนข้างหน้าสถานทูตอะไรแปลเอกสารไม่อะไรอย่านะคะเพื่อนๆ ก็ขอร้องนะคะเตือนภัยกันด้วยนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ เพราะว่าคนที่เขารับแปลเอกสารหรือว่าอะไรอย่างนั้นอย่างนี้ ก็จะอยู่ข้างในหมดเลยนะคะที่สถานทูต แต่ว่าข้างหน้านะคะเพื่อนๆต้องระวังด้วยนะคะ มิจฉาชีพเยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆค่ะก็จะประมาณนี้ค่ะ นี้นะคะนลินก็มาแชร์วีซ่าแต่งงานประสบการณ์ที่นลินเจอมานะคะ ก็ ที่ประเทศเยอรมนีนะคะ ก็เป็นเป็นประเทศอุตสาหกรรมนะคะ อุตสาหกรรมนะคะ งานเยอะมากเลยนะคะ ถ้าเราขยัน ก็คืองานมันเยอะมาก เราขยัน ก็คือแล้วแต่จะทำงานเลยนะคะ แล้วที่หนึ่งหัวใจที่หนึ่งก็คือภาษาเยอรมันค่ะ เพราะว่าที่ประเทศเยอรมนีนะคะ เขาพูดภาษาเยอรมนีนะคะ เขาจะคนที่นี่จะไม่พูดภาษา English นะคะ จะไม่พูดภาษาอังกฤษนะคะ เขาก็อาจจะพูดนั่นแหละค่ะ แต่เวลาทำงานเอาเข้าจริงๆอ่ะ ก็คือภาษาเยอรมนีล้วนๆเลยค่ะ ก็ ไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยเอเชียน หรือว่าทวีปไหนนะคะ ที่มาอยู่นี่ก็คือ ถ้าไม่ใช่ยุโรปนะคะ ถ้าไม่ใช่โซนยุโรปนะคะ ต้องเรียนภาษาเยอรมันหมดเลยนะคะ ก็คือแบบว่า เป็นสีสันนะคะ เราเรา เราบินมาจากประเทศไทยแล้วใช่ไหมคะ เราก็มาเรียนที่นี่นะคะ ที่นี่ก็จะมีการเรียนการสอน ก็จะมีสถาบันเกอเทอินสติทูตด้วย แล้วก็โรงเรียนของรัฐบาลชื่อว่า Volkshochschule Volkshochschule ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีหลายหลายโรงเรียนมากเลยค่ะ ที่ที่ให้เราเรียนนะคะ แต่ตอนนั้นของนลินก็จะเป็นโรงเรียน Euro Schule นะคะ ก็จะแพงนิดนึง แต่ว่าก็ไม่แพงเหมือนเกอเทอินสติทูตแต่ว่าคุณครูก็เขาก็สอนดีมากเลยนะคะ สอนให้เหตุการณ์บ้านให้ให้ทำรายงานมาส่งด้วย <laughs> คือดีมากๆเลยนะคะ ก็จะเข้มหน่อยนะคะ ซึ่งการเรียนการสอนบอกเลยนะคะ ดีมากเลยค่ะ แล้วก็จะมีเพื่อนๆนะคะ จากประเทศนั้นประเทศนี้ไม่ว่าจะเป็นแอฟริกา ตุรกี แขกอะไรอย่างเงี้ย ที่ไม่ใช่โซนยุโรปนะคะ หรือว่าบางทีโซนยุโรปเขาก็มาเรียนนะคะ เขาก็มาเรียนเหมือนกันนะคะ ก็อยู่ในห้องด้วยกันนะคะ ก็ทำงานเป็นกลุ่มแล้วก็แลกเปลี่ยนวัฒนธรรม ซึ่งเป็นอะไรที่แบบว่าสนุกมากๆเลยค่ะ สนุกมากๆเลยนะคะ กว่าจะสอบผ่าน บี ไอ น้ำตาแทบแตกเลยนะคะ เพื่อนๆน้ำตาแทบแตกกันเลยนะคะ ก็ ก็มีเพื่อนหลายประเทศไม่ว่าจะเป็นอินเดีย ปากีสถานอะไรอย่างเงี้ยมารวมกันหมดเลยนะคะ ก็คือเป็นสิบกว่าปี สิบเจ็ด ปี สิบเจ็ดสิบแปด ปีที่แล้วนะคะ ตอนนี้นลินก็ทำงานแล้วค่ะ แล้วนลินก็ทำงานกับ อ่า คนเยอรมนีนะคะ ก็ไม่มีภาษาอื่น อังกฤษก็ไม่มี ก็รัวเยอรมันอย่างเดียวค่ะ ซึ่งทั้งสนุกนะคะ <laughs> สนุกแล้วก็บางทีเราก็ไม่ได้เก่งปานนั้นนะคะ แต่เราก็พอโอเคพอได้อยู่ค่ะ ซึ่งเราก็ เรียนรู้แล้วก็แลกเปลี่ยน แต่เราเรียนที่ประเทศเยอรมนีหรือว่าเราเรียน บี ไอ แล้วนะใช่ไหมคะ เราก็ต้องไปทำงานเพื่อหาประสบการณ์ หาคำศัพท์ใหม่ๆนะคะ จากที่ทำงานจากเพื่อนฝูงจากอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะคะ มันก็จะมีคำศัพท์ใหม่ๆเข้ามานะคะ ซึ่งเรายังไม่ได้เรียนไปถึงเลเวล บี สอง นะคะ B B B สไว นะคะ ซึ่งมันก็ยากอยู่นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ อยากเรียนต่อนะคะ แต่เพื่อนๆ แต่เราก็ต้องทำงานไปด้วย มันก็มีปัญหาทั้งทำงานทั้งเรียนอะไรมันก็ยุ่งยากนะคะ นลินก็ได้ บี ไอ ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะคะ ตอนนี้ก็อยากจะแชร์ประสบการณ์นะคะ ทุกคนคะไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่นะคะ อายุเท่าไหร่หรือว่าเด็กเล็กหรือว่ามีอายุแล้วนะคะ การเรียนการพัฒนาตัวเองเป็นสิ่งที่ดีเป็นการต่อยอดนะคะบ่ว่าสิเป็นการเรียนอิหยังก็ตามบ่ว่าจะเป็นการเรียนภาษา อยากจะฝากให้ทุกคนนะคะ เรียนเข้าไว้นะคะ เพราะว่ามันมันทำให้เรามาต่อยอดชีวิตของเราได้นะคะ แล้วก็จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเรานะคะ ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ คลิปนี้นะคะก็เป็นการแชร์ประสบการณ์ แล้วก็เอกสารพอพอคร่าวๆที่นลินจำได้เนาะ <laughs> ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอแบ่งปันสิ่งดีๆซึ่งกันและกันนะคะ วันนี้นลินไปแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย